กระบะตัวท็อปตัวไหนวิ่งในเมืองแล้วประหยัดน้ำมันที่สุดวันนี้ไปดูกัน สำหรับวันที่พามาดูนะครับรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดที่เป็นตัวท็อปนะฮะจริงๆแล้วทางด้านของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเขาจะแบ่งไว้ 2 อันนะครับก็จะเป็นวิ่งนอกเมืองแล้วก็วิ่งในเมืองนะครับสำหรับวันนี้กระซิ่งขออนุญาตเทียบเคียงจากทางด้านของ Eco Sticker นะครับพามาเริ่มต้นดูที่อันดับ 9 นะครับก็คือ Ford Ranger Raptor 3.0 V6 อัตราการสิ้นเปลืองนะครับอยู่ในเมืองเนี่ยกินน้ำมันอยู่ที่ 7 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหบริโภคน้ำมันขั้นสุดเลยนะครับสำหรับทางด้านของ Ford Ranger Raptor 3.0 นะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 8 นะครับอันดับ 8 ก็คือ Ford Ranger Wildtrak 3.0 V6
Wow.
สำหรับทางด้านของ Ford Ranger Wildtrak ตัวเป็น V6 นี้นะฮะวิ่งในเมืองเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 9.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งต้องบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยถือว่าเยอะน่าดูนะฮะแต่ว่านี้ก็เป็นการขับในเมืองนะครับถ้าขับนอกเมืองอาจจะวิ่งได้ไหลประหยัดกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับนี่มาดูที่อันดับ 7 ก็คือ MG Extender MG Extender ตัว 2.0 นะฮะตัวที่เป็น 4 wheel drive เนี่ยถ้าวิ่งในเมืองนะครับอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 10 กิโลเมตรต่อลิตรตามทางด้านของ Eco Sticker นะครับทีนี้มาดูที่อันดับ 6 อันดับ 6 ก็คือ Nissan Navara Double Cab Pro 4X Pro 4X เนี่ยขับในเมืองนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 10.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโอ้โหต้องบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองขับในเมืองนี่บริโภคน้ำมันน่าดูเหมือนกันนะครับสำหรับ
Wow.
Navara แต่ว่านะฮะ Navara มีเรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าวิ่งนอกเมืองเนี่ยโอ้โหประหยัดน้ำมันขั้นสุดเดี๋ยวพาไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับว่าขับนอกเมืองกับในเมืองเนี่ยต่างกันแค่ไหนอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 5 อันดับ 5 ก็คือ Toyota Hilux Revo GR Sport ตัวใหม่ล่าสุดนะครับถ้าขับในเมืองเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 10.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ สำหรับทางของ GR Sport ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับต้องบอกว่าปรับหน้าค่าตามาก็จะดูดีดูเท่มากๆนะครับตัวราคาก็ถือว่าไม่แพงมากนะ 1.4 ล้านเท่านั้นนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 4 ก็คือ Mitsubishi Triton Double Cab Athlete 2.4 Turbo คู่ Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้เนี่ยเคลมเอาไว้นะครับที่ Eco Sticker ถ้าวิ่งในเมืองนะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 10.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะสำหรับทางด้านของ Mitsubishi Triton นะครับตัวแรงๆนะครับก็จะมี 2 เครื่องหลักๆนะครับก็จะมี1เทอร์โบกับ2เทอร์โบนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็น่าจะแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวมาดูที่อันดับถัดมาเลยนะฮะอยู่ที่อันดับ 3 อันดับ 3 ก็คือ Mazda BT50 Double Cab 3.0 อัตราการสิ้นเปลืองในเมืองนะครับเคลมมาไว้อยู่ที่ 11.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะต้องบอกว่าทางด้านของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยโอ้โหถือว่าประหยัดน้ำมันน่าดูนะครับแต่ว่าทางด้านของ Mazda กับ Isuzu นะฮะจริงๆเขาใช้เครื่องเดียวกันบล็อกเดียวกันนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยให้มาพอๆกันเลยนะครับทีนี้มาดูที่อันดับ 2 นะครับอันดับ 2 ก็คือ Isuzu V-Cross 3.0 อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 11.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เท่าๆกันเลยนะครับ กับทางด้านของ BT50 นะครับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว 4 wheel drive นะฮะเขาจะใส่ของตกแต่งพิเศษมาให้ด้วย รูปร่างหน้าตานี่ถือว่าดูเท่ดูโหดแบบขั้นสุดเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับสำหรับตัวท็อปนะฮะ อัตราการสิ้นเปลืองที่ประหยัดน้ำมันที่สุดก็คือ Toyota Hilux Revo Double Cab Rocco 2.8 อัตราการสิ้นเปลืองถ้าวิ่งในเมืองนะครับอยู่ที่
Wow.
12 กิโลเมตรต่อลิตรตาม Eco Sticker นะฮะ โอ้โห นี่บอกว่าตัวอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันน่าดูเลยนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัว Euro 5นะฮะ แต่นี่ต้องย้ำเพื่อนสมาชิกอีกรอบหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้คือตัวอัตราการสิ้นเปลืองใน Eco Sticker นะครับ หมายความว่าสติกเกอร์ที่เขาทำมาจากโรงงานนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับได้ลองขับรถกลุ่มตัวท็อปกลุ่มนี้นะครับ แล้วได้อัตราการสิ้นเปลืองที่แตกต่างจากนี้นะฮะ ฝากเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่นี่ย้ำอีกทีนึงนะครับว่าขับในเมืองนะ เดี๋ยวจะมีชุดข้อมูลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นการขับนอกเมือง อัตราการสิ้นเปลืองแตกต่างกันนะครับ ถ้าวิ่งได้ไหลเนี่ยบางคันประหยัดขั้นสุดเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ